สวัสดีจ้า มื้อนี้หญิงก็สิพามาเบิ่งวิธีซ่อมยางเด้อจ้า ยางกางเกง ยางกางเกง แต่ว่าลูกค้าเพิ่นเลาะขอบมาแล้วก็เลยบ่ได้เลาะให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะ หลังจากที่หญิงตัดยางแล้วก็จะเอามาย้ำให้เบิ่งเลย หลังจากที่เราย้ำยางเราก็จะขีดเป็นสี่มุมคือเก่าเด้อจ้ะนี่ สี่กับมุมตะเข็บที่เราเย็บเนาะ หลังจากเราจะมาขีดตัวกางเกง เพราะว่าตอนที่ลูกค้าเพิ่นเลาะให้เพิ่นบ่ได้ขีดไว้ เราจะต้องมาขีด ก็ขีดลักษณะขีดเราก็ขีดคือกันล่ะจ้ะกับเราขีดยางกางเกง ส่วนมุมของกางเกงเราก็ขีดก่อนก็ได้เด้อจ้ะ ก่อนที่เราจะเลาะออกเราขีดก่อนก็ได้ ขีดตามตะเข็บข้างแล้วก็ตะเข็บเป้าหน้าเป้าหลัง เราสามารถขีดไว้ก่อน ก่อนที่เราจะเลาะออก หลังจากนี้ก็สิพามาเนาไว้ก่อนเนาะ เนายางไว้ก่อนติดกับหัวขอบกางเกง ดึงยางให้ดันเข้าไปให้ชิดกับหัวของกางเกงเด้อจ้ะ ก่อนที่เราจะเนา ลูบผ้าลงมา ลูบผ้าลงมาเพื่อจะให้ ยางของเรารัดกับผ้าตรงข้างบนหัวของเพิ่นเด้อจ้ะ นี่เราก็จะสกัดไว้สี่มุมคือกันตามรอยที่เราขีด หลังจากที่เราเนาไว้แล้วก็สิพามาเย็บเด้อจ้ะ มาเย็บตรงที่เราเลาะออก เราก็จะใช้เหล็กกั้น กั้นไว้เนาะ คันเราบ่กั้นก็ได้เด้อจ้ะ เล็งเอาเลยตามรอยที่เราเลาะออก เราก็สามารถเล็ง อันนี้ก็จะเป็นกอ เราก็จะเลาะเส้นเนาออกก่อน ก่อนที่เราจะแล่นต่อไปเด้อจ้ะ ก็จะดึงเส้นเนาของเราออกก่อน เราเอามือเราดันผ้าขึ้นไปข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ เส้นเนา เนาเพื่อหยัง เพื่อเราจะให้ยางเวลาเราดึงออกมาเสมอกันเนาะ ตามมุมตามสี่มุมที่เราได้สกัดไว้เด้อจ้ะ คันเราดึง ดึงยางเลยก็จะเฮ็ดให้ยางออกมาบ่เสมอกัน อาจจะย่นเป็นบางจุด บางจุดก็อาจจะบ่ย่น เพราะว่าบางทีมือเราดึงยางบ่เสมอกันเนาะ เราจะดึงออก หรือว่าจะใช้กรรไกรขีบเลาะออกก็ได้เนาะ เส้นที่หนึ่ง ของลูกค้าเพิ่นจะเย็บประมาณสองเส้น เราจะพยายามลูบ ลูบลง การซ่อมยางก็มีหลายแบบหลายอย่างเนาะ พี่น้องๆก็สามารถกลับไปเบิ่งย้อนหลังได้ ที่ญิ๋งญิ๋งลงไว้มีหลายแบบหลายอย่างที่เราซ่อมมา เพื่อพี่น้องจะเอาไปเย็บตาม หลังจากเย็บได้สองเส้นแล้วหญิงก็จะพามาเย็บเนากางเกงใส่กับหัวนะจ๊ะ หัวกางเกง จะเลาะออกก่อน ก่อนที่เราจะไปเนา เราก็จะเริ่มตะเข็บข้างหลังก่อนนะจ๊ะ นี่คือเราคันเรามองบ่เห็นเราก็ขีดไว้ ขีดไว้มุมตะเข็บที่เราเย็บ ให้เสมอกันเนาะ นี่คือตัวกางเกงเราก็จะหงายตัวกางเกงขึ้นมาเด้อจ้ะ เอาหน้าผ้าลงไปข้างล่าง หลังจากนั้นก็จะวางตะเข็บให้เสมอกัน มันจะเริ่มจากเป้าหลังก่อนเนาะ ตะเข็บข้างหลังก่อน จะลูบผ้าให้เสมอกัน ผ้าที่บ่เสมอกันเราก็จะปล่อยออกมาเด้อจ้ะ หลังจากที่เราปล่อยออกมาแล้วเราจั่งสิเอาไปโพงตัดเนาะ เอาจักรโพงตัดออกนะจ๊ะนี่ พยายามเปิดเบิ่งข้างล่างตัวกางเกงนำเด้อจ้า ลูบเบิ่งว่าเพิ่นจะกองบ่เนาะ เวลาเราเย็บ เพิ่นจะพับไปเป็นกีบบ่เด้อจ้ะ จะเป็นลักษณะนี้ นี่คือด้านนอกของเพิ่น จากนั้นก็จะนำมาโค้ง ส่วนที่เหลือออกมาเราก็จะตัดทิ้งไปเลยเด้อจ้ะ ตัดทิ้งไปเลย เราก็ลูบเบิ่งก่อน เผื่อเพิ่นมีการก่อ กองข้างล่างเด้อจ้ะเนาะ เราก็จะลูบผ้าเบิ่งก่อน หลังจากนั้นก็จะมาเย็บเชือก ตรงด้านหน้าที่เพิ่นมัดโบไว้เด้อจ้ะนี่เนาะ เราจะย้ำเยอะ เราจะย้ำติดเลย เพราะว่าของลูกค้าเพิ่นย้ำติดเลย จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับคลิปเย็บโพรงดึงยางเนาะ เรียบร้อยแล้วก็จะนำส่งลูกค้า สวัสดีจ้า